สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันนะคะในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ โดยคุณครู pamika kaewma นะคะ วันนี้คุณครูจะใช้หนังสือเรียนวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เล่มที่หนึ่ง ประกอบการสอนในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราดูคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณครูจะสอนในบทที่สองค่ะ เรื่องของการบวกและการลบจำนวนมากกว่า หนึ่งแสนค่ะ ในหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ จะเป็นการเตรียมความพร้อมการบวกและการลบจำนวนที่มากกว่า หนึ่งแสนค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขาให้เราแสดงวิธีทำค่ะ แสดงว่าต้องทำเป็นแนวตั้งนะคะ ข้อที่หนึ่ง ห้าพันสองร้อยสิบหก บวกด้วย สามหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ การแสดงวิธีทำในแนวตั้งนะคะ เราจะต้องเขียนหลักให้ตรงกัน อย่างเช่น หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยตรงกับหลักร้อย และหลักพันตรงกับหลักพันค่ะ จากนั้นก็นำตัวเลขมาบวกกันนะคะ โดยที่เราจะต้องเริ่มบวกที่หลักหน่วยกันก่อนนะคะ และคำตอบที่จะได้นะคะ นั่นคือ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะ เด็กๆได้คำตอบเหมือนคุณครูไหมคะ ไปที่ข้อที่สองกันเลยนะคะ ข้อที่สองดูจากโจทย์แล้วค่ะ เป็นการลบนะคะ หกหมื่นเจ็ดพันสามสิบสี่ ลบด้วย เก้าพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นะคะ แสดงวิธีทำเป็นแนวตั้งเช่นเดียวกันนะคะ แสดงว่าเวลาเราเขียนนะคะ หลักจะต้องตรงกัน หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ หลักร้อยตรงกับหลักร้อย และหลักพันตรงกับหลักพันค่ะ จากนั้นก็นำตัวเลขมาลบกันนะคะ โดยที่เราจะต้องเริ่มลบจากหลักหน่วยไปก่อนนะคะ เด็กๆลองคิดตามคุณครูไปนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูคำตอบซิว่าคำตอบของเด็กๆตรงกับของคุณครูหรือเปล่าค่ะ และคำตอบที่ได้ในข้อนี้ก็คือ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เด็กๆคะ ตัวแรกจำนวนแรกนะคะ ที่อยู่ด้านบนเราจะเรียกว่าตัวตั้ง นี่คือเครื่องหมายลบนะคะ ดังนั้นบรรทัดที่สองตัวที่สองเราจะเรียกว่าตัวลบค่ะ คำตอบที่ได้มาเราจะเรียกว่าผลลัพธ์นะคะ คุณครูจะไปในข้อที่สองเลยนะคะ ในหน้าเดียวกันคือหน้าที่ สี่สิบหก ข้อที่สอง เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง แสดงว่าเราต้องหาตัวที่เราไม่ทราบค่า ดูในข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวตั้งคือตัวที่เราไม่ทราบค่า บวกด้วย สองหมื่น ก็จะเท่ากับ เก้าหมื่น คิดกันง่ายๆ นั่นคือจำนวนใดที่บวกกับ สองหมื่น แล้วได้ เก้าหมื่น ค่ะ มีวิธีในการคิดง่ายๆนะคะ การที่เราจะหาตัวที่เราไม่ทราบค่าที่เป็นตัวตั้ง เราสามารถนำผลลัพธ์เนี่ยมาลบกับตัวบวกได้เลย นั่นก็คือเรานำ เก้าหมื่น มาลบกับ สองหมื่น ก็จะได้คำตอบในข้อที่หนึ่งค่ะ เด็กๆคิดตามคุณครูทันไหมคะ ลองเอากระดาษทดขึ้นมานะคะ แล้วก็คิดว่าเอา สองหมื่น เอาขอโทษค่ะ เอา เก้าหมื่น เป็นตัวตั้ง ลบด้วย สองหมื่น ได้เท่าไหร่ คำตอบในข้อนั้นก็จะคือตัวตั้งที่เราต้องการหากันอยู่ค่ะ คุณครูจะไปในข้อที่สองเลยนะคะ ข้อที่สอง เก้าหมื่นเก้าร้อย ลบด้วยตัวที่เราไม่ทราบค่าซึ่งเป็นตัวลบนะคะ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ คิดง่ายๆก็คือถ้าเรานำเลข เก้าหมื่นเก้าพัน มาลบกับอะไร จะได้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ วิธีการคิดนะคะ เราก็เอากระดาษทดมาเลยนะคะ เขียนตัวตั้งเป็น เก้าหมื่นเก้าร้อย ลบด้วย เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เราก็จะได้ผลลัพธ์ในข้อนี้ค่ะ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเป็นการหาตัวไม่ทราบค่าซึ่งเป็นตัวตั้ง ลบด้วย สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เท่ากับผลลัพธ์คือ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด วิธีการหานะคะ นั่นคือนำผลลัพธ์นะคะ มาบวกกับตัวลบ นั่นคือนำ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มาบวกกับ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เราจะมีตัวที่เราไม่ทราบค่าทั้งสองจำนวนเลย นั่นคือตัวตั้งและตัวลบนะคะ และผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่งหมื่น คิดง่ายๆก็คือจำนวนใดก็ตามที่นำมาลบกันแล้วได้ หนึ่งหมื่น ค่ะ คุณครูจะไปในข้อที่สามเลยนะคะ ข้อที่สามค่ะ เป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการหาค่าประมาณของจำนวนที่กำหนดให้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหมื่นของ สี่แสนสามหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบสอง คือจำนวนใดค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะคะเด็กๆ ค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นแสดงว่าเราจะต้องดูหลัก ดูหลักพันค่ะ หลักพันคือเลขหกนะคะ หกสามารถจะทำให้หลักในหลักถัดไปหลักหมื่นเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือคงเดิมคะ คำตอบคือเพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นข้อนี้จะต้องตอบ สี่แสนสี่หมื่น สี่แสนสี่หมื่น เด็กๆได้คำตอบเหมือนคุณครูไหมคะ ไปในข้อที่สองกันเลยนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ สามล้าน ห้าแสนหกหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คือข้อใด ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนแสดงว่าเราต้องดูหลักอะไรคะ เราต้องดูหลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นเป็นเลขหกนะคะ เลขหกจะทำให้เลขในหลักถัดไปเพิ่มขึ้นหรือคงเดิมคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นข้อนี้ค่ะ จะตอบ สามล้าน หกแสนค่ะ สามล้านหกแสนค่ะ ไปข้อที่สามกันเลยนะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านของ สี่สิบเก้าล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก คือจำนวนใด ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนแสดงว่าเราต้องไปดูที่หลักอะไรคะ เอาขอโทษค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านเราต้องไปดูที่หลักแสนค่ะ หลักแสนเป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดจะทำให้หลักถัดไปเพิ่มขึ้นหรือคงเดิมคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ดังนั้นข้อนี้จากเก้าก็จะกลายเป็นสิบค่ะ คำตอบที่ได้ก็คือห้าสิบล้านค่ะ เราจะไปในข้อที่สี่กันเลยนะคะ ข้อที่สี่เป็นการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะขอยกตัวตัวอย่างนะคะ เฉพาะข้อที่หนึ่งก็แล้วกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง จักรยานยนต์ยี่ห้อ H ราคาสี่ ราคา ห้าหมื่นสี่พัน บาท จักรยานยี่ห้อ Y ราคามากกว่ายี่ห้อ H แปลว่าจักรยานยี่ห้อ Y จะแพงกว่านะคะ ซึ่งแพงกว่าอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จักรยานยี่ห้อ Y ราคาเท่าใด เดี๋ยวเราจะต้องมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อนนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้คือ เรานำ ห้าหมื่นสี่พัน มาทำอะไรกับ หนึ่งหมื่นสองพัน คะ ซึ่ง keyword เขาบอกว่ามันมากกว่าค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือเราจะเอา ห้าหมื่นสี่พัน มาบวกด้วย หนึ่งหมื่นสองพัน ค่ะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์นะคะ เมื่อเด็กๆนำ ห้าหมื่นสี่พัน มาบวกกับ หนึ่งหมื่นสองพัน ได้เท่าไหร่แล้วนั่นจะคือคำตอบค่ะ เด็กๆต้องทำทั้งการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ ในหน้าถัดไปค่ะเด็กๆ ในหน้าถัดไปจะเป็นการอ่านข้อความข้อมูลที่ เตรียมไว้ให้นะคะ แล้วก็ตอบคำถามค่ะ เขาบอกว่า ร้านทองแห่งหนึ่งนำทองคำมูลค่า หกหมื่นสามพัน บาทมาทำสร้อยคอ โดยคิดค่ากำเหน็จ สามพันหกร้อย บาท ร้านทองจะต้องตั้งราคาขาย สร้อยคอ <coughs> ขอโทษค่ะ สร้อยคอเส้นนี้อย่างน้อยเท่าใด กำเหน็จหมายถึงค่าจ้างทำเครื่องเงินหรือทองรูปพรรณค่ะ พอเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วนะคะ เขาบอกว่าจากโจทย์ให้ระบายสีลูกคิดด้วยสีเหลืองแสดงมูลค่าของทองคำ และระบายสีแดงแสดงกำเหน็จแล้วเติมคำตอบค่ะ เรามาเริ่มที่สีเหลืองกันก่อนนะคะ สีเหลืองแสดงมูลค่าของทองคำค่ะ มูลค่าของทองคำคือ คือ หกหมื่นเก้าพัน ขอโทษค่ะ หกหมื่นสามพัน บาทนะคะ ดังนั้นเราจะระบายลูกคิดที่หลักหมื่นนะคะ หก ลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ และหลักพันอีกสามลูกคิดนะคะ หนึ่ง สอง และสามค่ะ โอเค อันนี้คือราคาของทองคำนะคะ ต่อไปเป็นค่ากำเหน็จ สามพันหกร้อย บาทนะคะ เขาให้เราระบายด้วยสีแดงค่ะ สามพัน เราก็ไปที่หลักพัน นับระบายไปอีกสามลูก หนึ่ง สอง และสามคุณครูจะระบายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเด็กๆถ้าเด็กๆลงมือทำเด็กต้องทำให้สวยกว่าคุณครูนะคะและในหลักร้อยนะคะเป็นเลขหกค่ะเราจะต้องระบายไปอีกหกเม็ดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกค่ะแล้วก็นับจำนวนลูกคิดที่ระบายสีทั้งหมดนะคะแล้วเติมเป็นตัวเลขในนี้ค่ะ รวมถึงตอบข้อความนี้ด้วยนะคะ ทำกันได้ไหมคะ เอาเรามาดูที่หลักหมื่นเลยหลักหมื่นที่เราระบายสีไปหน่วยสิบร้อยหลักหมื่นหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเราก็ต้องตอบเลขหกในหลักหมื่นนะคะ โอเคต่อไปหลักพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หลักพันก็เลขหกค่ะหลักร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหลักร้อยก็หกค่ะ ส่วนหลักสิบไม่มีหลักหน่วยไม่มีใส่อะไรคะใส่ศูนย์ค่ะ และคำตอบที่ได้เอามาเติมตรงนี้ด้วยนะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆต้องทำได้เพราะว่ามันไม่ยากเกินความสามารถนะคะ ดังนั้นงานในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูจะสั่งแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ให้นักเรียนทำในหน้าที่ สี่สิบหก ถึงหน้า ห้าสิบ นะคะทำลงไปในสมุดเล่มคอหนึ่งนะคะถ้านักเรียนคนใดหาสมุดเล่มคอหนึ่งไม่เจออนุโลมให้ใช้คอสองแทนได้ค่ะ นี่คืองานของสัปดาห์นี้นะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ